สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับ เดี๋ยวในวันนี้ผมก็ได้มาพบเจอกับน้องๆเผ่า แอล เอ็ม Red นะครับผม เราจะรู้จักกันว่าเขาแต่ละคนมีชื่อว่าอะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มด้วยคนแรกเลยครับ เอาชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมกายครับ
อ้าวน้องกาย คนที่สองครับ
สวัสดีครับปื้มครับ
อ่าน้องปื้มครับ คนที่สามครับผม คนที่สามแม่งไม่ตอบ จัดการมาเลย <laughs> ยิงแม่งเลย <laughs> นี่ถามแล้วไม่พูด ต้องตาย กระหน่ำซ้ำเลย ซ้ำมาเลย ยิงซ้ำมัน <laughs> โอ้โหโอ้โหดอะสุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจัดการมันอีก
เอาอีกไหม <laughs> เอาศพไปโยนทิ้งน้ำด้วยเหรอ <laughs> เล่นดูแล้วหูไป โอ้โห
ช่วงนี้ช่วงนี้หุ่นอ้วนพี่ช่วงนี้หุ่นอ้วน ลดหุ่นลดหุ่น
ช่วงนี้อ้วนใช่ไหม
ใช่
ต้องลดความอ้วนหน่อย
เอ้ยมันเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ <laughs> อันนี้เป็น
เลยกูอีก
บ้านที่น้องเขาสร้างไว้ให้นะครับ เป็น เอฟ ซี ของผม ขอบคุณมากเลยครับผมซาบซึ้งใจน้ำตาไหลขี้จะแตกแล้วเนี่ย <laughs> ยิงซ้ำอีก <laughs> ยังไม่พอ โอ้โห แล้ววันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีครับผม เดี๋ยวไปถามน้องกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดี
อักแล้วพี่บ๊ายบาย
เพราะว่าจับจับบีเวอร์ครับจับบีเวอร์ตัวใหม่
ไปจับบีเวอร์กันใช่ไหม
ใช่ครับเขาบอกว่าอยู่แถวเสาแดง
เกมแล้วกูงอน
โอโอเคโอเคได้ครับผม
กูออกเกมแล้วกูงอน เกมแล้วกูงอน
มันต้องงอนเว้ยมีอีกลูกนึง
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราเลิกเล่นกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปจับบีเวอร์กันก็แล้วกัน โอเคครับผม อันนี้พร้อมแล้ว
โอเคพวกพี่ขึ้นมานั่งได้ไหมนี่
เดี๋ยวไปจับบีเวอร์กัน เอา <laughs> ขี้ไปไกล
เอาเดียวกันปื้ม
ขี้ไปไกลไปใส่นกก่อน
ไอ้คนนึงเขาไอ้นี่อ่ะคนนึงขี่นก
เออ <laughs> ไอ้บูมหล่นไปแล้ว เอ้ยไม่เอาไอ้บูมไปด้วยเหรอ
ไอ้บูมเฝ้าบ้าน
เอ้า
บูมหล่นไปแล้ว
คีบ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 
เดี๋ยวกายไว้ โยนไอ้กายใส่นกก่อน
แดกหาย
โยนผิด
มามาพี่ตามมาผม
ผมก็ใช้เวลาหาอยู่นานพอสมควรเลยนะครับ สรุปว่าวันนี้ก็เสียเวลาฟรีหาไม่เจอ เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนแผนแล้วครับผม ก็เราไม่สามารถหาบีเวอร์เจอนะครับใน
อ้าวเหรอ
part นี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตั้ง องค์ประชุมขึ้นมาว่าเราจะมาทำอะไรดี จะไปจับตัวอะไรดีนะครับผม เออน้องๆวันนี้เราจะทำอะไรดีอะจับตัวอะไรดี แดกข้าว
ผมว่าเอาตัวที่ง่ายที่สุดและใกล้บ้านเราที่สุดครับ นี่ครับ
ใครจับงูได้นี่พี่จะให้ตังค์นะ
มียังไงจับได้อะ
เดี๋ยวผมจับให้ดูครับแป๊บนึง
โอเคไปจับงูกันดีกว่าไป
แป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปจับ
ศพนะปื้มไม่เอาเป็นศพนะเพื่อน
เฮ้ยเอาเป็นแบบว่าเทมนะ ไปดูกัน ไปดูกันครับผม <laughs> ไปจับงู <laughs> ไปจับบีเวอร์ไปได้ไงบีเวอร์มันไม่มีอะไม่รู้ไปไหน นี่ไปจับงูแบบนี้เหรอ <laughs> งูมาทางกูแล้ว <laughs> เอาเชี่ยงูกูตายหาแล้ว เอาจับไงอะ อูเชี่ย แมงปอแมงปอแมงปอต่อยกาย ไอ้กายไอ้กายจับงู เฮ้ยกาย กินงูสดๆได้ป่ะแบบแบกิวอะ แดกงูสดๆอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจับพาราเซอร์ก็แล้วกันนะครับ พาราเซอร์มันอยู่ใกล้สุดแล้วก็เป็นตัวที่จับได้ง่ายไง
ไปกันเลย
คงจะเป็นตัวเดียวที่จับได้เพราะว่างูมันจับไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ดูพี่ดูเดี๋ยวผมเข้าเปิดเองเดี๋ยวผมเปิดเอง
เอาลุยเลยลุยเลย
ดูความเร็วของวิ่งสอง
ไอ้กายกายเรา กายลุยโอ้ยเหี้ยมึงไปกัดพวกนู้นดิมากัดกูทำไมงู
คุณบินคุณบิน
โอ้โหกายโหดเว้ยกายโหด พาราเซอร์พาราเซอร์ตอนนี้แม่งบ้าแล้ว เดี๋ยวเราจับพาราเซอร์ดีกว่าแม่งยิงตูดยิงตูด
ช่วยแล้วปื้มมาช่วยแล้ว
ยิงตูดครับอยู่ใกล้ที่สุดแล้วบีเวอร์หาไม่เจอไง เอาพาราเซอร์นี่แล้ววะ อุ้ยมันกระทืบแล้ว
ยิงก็ไปที่ผู้ใด
ยิงตูด ยิงยิงยิง
ไอ้ใครลอยได้
ยิงลูกดอกยาสลบเลย
ไม่มีธนูยาสโตว่ะ
ไม่มี <laughs> ไม่มีระดูยาสลบด้วย สรุปว่ากูมีคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ยิงเข้าไป เดี๋ยวมันก็ต้องหลับเดี๋ยวมันก็ต้องหลับ อู้เรียบร้อย เป็นไงบ้าง <laughs> ยังไม่หลับเข้าหัวไปยังไม่หลับ
แต่ละคนมีแต่คนลอยได้
กูเหมือนมันจะตามแต่กูนะเนี่ย มีตามไอ้กายดิตามเลยกู ทำไมไม่ไปตามไอ้กายวะ เพนเพนเพน แม่ง ยังไม่ยอมแพ้เหรอยังไม่ยอมแพ้เหรอ ฮะ โอ้โหนี่เรามาล่าพาราเซอร์นี่เอากองทัพมาสี่ห้าคนเลย <laughs> นี่มันไม่ใช่พาราเซอร์กระจอกนะครับผมเป็นพาราเซอร์ที่โหดมากตัวเนี้ย มันคือโคตรแม่พาราเซอร์ <laughs> ตัวใหญ่แล้วก็โหดมาก หนีแล้วมันหนีแล้วจะหลับแล้ว ตามไปก่อน ตายแล้วล่ะ ยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ย โอ้โหใครยิงวะเมื่อกี้ ผ่านไปโดนหัวพาราเซอร์พอดีเลยยิงโคตรแม่นอะเรียบร้อยโอ้หลับแล้วหลับแล้วเย้หลับแล้วหลับแล้ว โอเคครับเลเวลสี่สิบเลเวลสี่สิบแต่โคตรอึดอะ น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะมั้ง คือว่าตอนนี้
เสาร์อาทิตย์ก็เต็ม
พาราเซอร์มันก็เกือบจะได้แล้วนะครับผ่านมาประมาณสัก
อังเกอร์เกม
ครึ่งชั่วโมงแต่พวกนี้มันก็คุยเรื่องกิจกรรมกันอยู่อะแต่ผมว่าผมจะ
แล้วพาราซอใกล้ได้ยังพี่
แกล้งไอ้กายไง
มีโหมดฟินเทสไหม
ฟินเทสฟินเทสฟินเทสอะไร ฮะกายฟินเทสอะไร
ฟินเทส
ฟินเทสอะไร
เอาสนุกกันจังคู่เนี้ย
ฟินเทสอะไร เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ลองถือหน้าไม้ไปใกล้แล้วก็กดไอ้ตัวเนี่ยกดให้มันตบดูโคตรแรงอ่ะเอาหน้าไม้ตบ
ยิงยิงให้ เอาหน้าไม้ตบอะตีเอาหน้าไม้ตบ
เอาหน้าไม้ตบอ่ะ
เอาหน้าไม้ตบตบ ตบไม่โดน กายสู้กายมันสู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ทำไมไม่ย้อมสีชุดอ่ะผมมาสีให้เราอ่ะ
โอ้ ยยิงผิด ยิงผิด กายทำอะไรมันวะ
โอเคพี่พรุ่งนี้เจอกันนะผมไปแล้ว
เอาหน้าไม้ตบหน้าไม้ตบมัน โอเคครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่จัดการกายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้เจอกัน
กระโดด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 
พี่แน่นอนเลย stamina หมด
โอ้กายแน่นอนว่ะกายอึดว่ะอุ้ยอุ้ยกายใช้ไวอาก้าเปล่า อุ้ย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  กูมียาขาวกูมียาขาว เดี๋ยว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 กูมียาไอ้กาย โอ้ สู้กับมันก่อนครับผมตอนนี้พาราเซอร์ไว้ที่หลังพาราเซอร์ไว้ที่หลัง
วันเสาร์เราไปเล่นโหมดฟินเทสกันไหม คุยในกาลิน่าทอล์กทอล์กนะ
แต่ดีหน้าอะไรตอนนี้จัดการมันก่อน ไม่ยิงมันไม่โดนอ่ะ อือ มันยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ยโดนไปหลายดอกแล้วอือ กายยังไม่หลับอีกเหรอ กายยังไม่หลับอีกเหรอเนี่ย กายทำไมหลับยากจังวะ นี่ลูกกระดูจะหมดแล้วนะเนี่ย
ฮัลโหล
ผมมีเพียบ
กายทำไมยังไม่หลับอีกวะเนี่ยสัมภาษณ์ก่อน
ฮัลโหล
โคตรอึดอะ
ฮัลโหล
หลับแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอ้
พี่
นึกนึกว่าจะไม่หลับโอ้
ฮัลโหล
เสาร์อาทิตย์เราไปแข่งหมด แล้วแข่งเราไปแข่งโหมดฟินเทสกันไหม
โอเคโอเคได้
คุยในการีน่า
ตอนนี้มันโคตรหลับยากไงก็เลย
อย่าซ้ำเติมดิ
<laughs> มันหลับยากเกินไปไง ไอ้พาราเซอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวจัดการไอ้กายก่อนเอายาคิวยาสัก
ฮัลโหล
นะโคติก
สิบขวด
ตายเนี่ยกู
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวพี่จัดการแก้ไอ้กายก่อน
เอาเขาไปเอาเขาไป
มันอึด
โอเคพี่
มันอึดเกินไงมันอึดเกินไงพี่จะเอาไปให้ปลาปิรันย่ากินหน่อย
เทิมคุณได้เอากัดเลยไง มาผมน่าจะไม่โดน
เอาไอ้กายให้ปลาปิรันย่ากิน
ยากกัดมั้ง
ปลาปิรันย่าไปไหนวะ
ว่าน่าจะ
ไม่มีปลาปิรันย่าสักตัวเลย
ออกซิเจนหมด
ไม่มีปลาปิรันย่ามากินในกายเลยอะ
พี่เดี๋ยวมานะไปเก็บ airdrop ฟ้าแป๊บ เก็บ airdrop ฟ้าแป๊บ
โอเคโอเค
ไม่ต้องยิงซ้ำก็ได้มันเต็มแล้วเนี่ยดาว
<laughs> โอ้โหขึ้นสองร้อยเลยเดี๋ยวพี่ไปจับปลาเซอร์กัน
พี่วันเสาร์อาทิตย์พี่สร้างห้องเลยนะกาลิน่า
โอเคโอเค เดี๋ยวตรงนี้กายมันนอนไม่สบาย <laughs> ไม่มันนอนใต้น้ำ <laughs> เดี๋ยวก็ให้มันไปเก็บศพตัวเอง
งานนี้กูตายเนี่ย
<laughs> กายเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะโชคดีนอนตรงนั้นเลย
ออกซิเจน
<laughs> ผมไม่ได้ใส่บวกไงเดี๋ยวต้องคอยระวังมันด้วย <laughs> มันจะมาแกล้งเราหรือเปล่า เก็บได้แล้วครับผม เมื่อกี้ไอ้กายตายไปแล้วครับผม น่า
พี่ใช้อะไรได้หินเยอะสุดระหว่างขวานกับที่ขุด
น่าจะจมน้ำตายอะเพราะว่าเมื่อกี้ผม ไม่ทันได้อัดเอาไว้ไง ว่าไงว่าไง
อะไรขุดแล้วได้หินเยอะกว่าระหว่างที่ขุดกับขวาน
ขวานขวาน ไอ้กายเป็นไงบ้างมัน มันตายอยู่ใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยว <laughs> จมน้ำตายเดี๋ยวลากศพมันขึ้นมาให้มันก่อน เดี๋ยวมันได้มาเอาศพมันไง ลากขึ้นมาก่อนนี่เป็นการสาธิตการช่วยชีวิตคนจมน้ำนะครับ โอเคเรียบร้อย ผมว่าเดี๋ยวมันต้องวนมาเอาศพมันแหละ แต่มันน่าจะหาศพมันไม่เจอ เฮ้ยเชี่ยแมงแมงปอ โอ้โหโอ้โห อะไรของมึงเนี่ยฮะ อะไร โอ้ยตามเขาเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเดียวกัน ตอนนี้ก็มีน้องๆมาเล่นเพิ่มเติมนะครับผม น้องคนนี้ชื่อว่าโอ๊กนะครับไม่ได้อยู่ต้นคลิป ส่วนไอ้คนที่ มันโดนยิงตายนี่ก็ชื่อบูม โอเคใกล้ได้แล้วครับผม <laughs> กายกายตายอีกแล้ว โดนเชี่ยอะไรฆ่าตายวะ ทำไมกายมันตายบ่อย <laughs> มันลง สงสัยมันลงไปเอา ศพมันแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหลักรอมัน <laughs> มันมาแล้ว
แม้เซิร์ฟนี้จะเป็น พี วี อี แต่เรา พี วี พี กันได้
<laughs> เฮ้ยกายโดนใครฆ่าตายอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกายทำไร
ออกซิเจนหมดออกซิเจน
กายไม่ไปเอาศพตัวเองเหรอพี่ลากขึ้นมาให้แล้วอะ เชื่อไหมว่าไอ้กายเนี่ยมันกำลังวางแผนที่จะแก้แค้นผมอยู่ครับ ชัวร์ คนคิดไม่ซื่อ คนคิดไม่ซื่อจะแก้แค้นคืน
ธนูปัก ปักปักซอด
<laughs> จะแก้จะแก้แค้นคืนใช่ไหม
ปักทะลุหัวเลย
รู้ทันรู้ทันจัดการก่อนเลย
<laughs>
มาดูพาราเซอร์ต่อ โอ้จะได้แล้วครับผม อีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวยืนรอตรงนี้เลยแล้วกัน น่าจะโอเค น่าจะได้ก่อนที่กายมันจะตื่นนะ ไม่งั้นผมน่าจะโดนมันแกล้งแน่ มีหมวกใส่ปะวะ ถ้าใส่หมวกมันจะหลับช้า เมื่อกี้ไอ้กายโคตรอึดอะมันใส่หมวกเหล็กไง ยิงยังไงก็ไม่หลับ ครับหมวกหนังใส่ อุ้ย โอ้โห ได้แล้วครับผม เย้ เรียบร้อย เดี๋ยวชื่อค่อยตั้งครับผม เอาละตามมานี่ ตามมานี่ จริงๆไอ้ตัวนี้มาจับกันแบบว่าอลังการมาก มาจับกันสี่ห้าคน จริงๆคนเดียวก็อยู่อะ โอ้โห เล่นมาทั้งหมู่บ้านเลยอะ เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนเลยแล้วกัน <laughs> โอ้โห โอ้โหโคตรโหดอะ <laughs> เฮ้ย ยังไม่ทันพูดจบเลย <laughs> โอ้โห น่าจะหลับยาวครับผม ยังไงก็เจอกันวันหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ